เรื่องนี้เองเนี่ยนะคะผู้ใหญ่บ้านเมืองก็คือบอกว่าปัญหาเรื่องของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันค่อนข้างเข้มข้นเพราะว่าถ้าหากมาดูส่วนกลางเนี่ยเขามีการเลือกตั้งแล้วก็มีการเปลี่ยนวาระกันตลอดแต่ถ้าหากเราไปดูผู้ใหญ่บ้านไปดูกำนันเนี่ยบางบ้านบางตระกูลเอาพูดตรงๆอยู่กันยาว10
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กว่าปีก็มี
สืบทอดตระกูลค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวของกำนันนกหลายท่านก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะอายุยังน้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อายุ30กว่าเองทำไมถึงเป็นกำนันได้ก็คือต้องย้อนกลับไปว่าตัวของคุณพ่อของกำนันนกเนี่ยก็คือผู้ใหญ่ประโยชน์ก็คือผู้ใหญ่โยชน์นี่แหละ
อืม ค่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านมานานเหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวของคุณกำนันนกเองเนี่ยก็มีการสืบต่อ
อืม
เรื่องของการรับราชการท้องถิ่นแบบนี้มันก็เลยทำให้มีข้อสงสัยสังคมติดใจว่าแล้วเรื่องการเมืองท้องถิ่นแบบนี้เนี่ยที่บอกว่ามีอิทธิพลมันมีการสืบต่อเหมือนเป็นตะขาบแบบนี้ว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
มันจะมีการสิ้นสุดเมื่อไหร่แล้วมันจะมีการเลือกตั้งหรือว่าประชาชนเป็นคนเลือกมาอย่างไรเรื่องนี้อาจจะมีการเขาเรียกว่าเคลียร์กันเคลียร์กระดานกันใหม่นะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะมีการจัดการกันตอนไหนอย่างไรนะคะซึ่งตัวของกำนันนกเองเนี่ยที่คุณผู้ชมทราบกันดีว่า1คนที่เป็นลูกน้องเขาบอกว่าเป็นคนสนิทแต่ว่าตัวกำนันบอกไม่สนิทนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กำนันบอกไม่สนิทคนที่ไม่สนิทคนนี้แต่ว่าเป็นมือปืนเนี่ยก็คือนายหน่องนะคะวันนี้เองที่นายหน่องนั้นโดนวิสามัญฆาตกรรมไปตัวครอบครัวของมือปืนก็ไม่ได้ติดใจเรื่องของการเสียชีวิตของนายหน่องนะคะเพราะว่าก็คิดไว้แล้วว่าจะต้องลงเอยแบบนี้เพราะว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ำแล้วย้ำอีกนะคะว่าถ้าหากว่ามีการขัดขืนก็จะจัดการขั้นเด็ดขาดด้วยซึ่งสำหรับศพของนายหน่องค่ะมือปืนถูกเคลื่อนย้ายมาชันสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะโดยรถของมูลนิธิขุนรัตนาวุฒิกาญจนบุรีนำมามีทั้งญาติและก็ครอบครัวมาด้วยโดยไม่ได้ติดใจเรื่องของการเสียชีวิตของนายหน่องเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุก็คิดไว้แล้วว่าจะต้องลงเอยแบบนี้แม้ว่าก่อนหน้านี้จะร้องให้นายหน่องโทรศัพท์ติดต่อกลับมาเพื่อจะให้เข้ามอบตัวแต่ก็ไม่มีการติดต่อกลับโดยหลังชันสูตรแล้วจะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดราชบุรีในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะสอบถามญาตินายหน่องว่านายหน่องเนี่ยคือมีอาชีพอะไร
อืม อืมค่ะ
คืออยู่กับกำนันนกมานานแค่ไหนนะคะแต่ก็ได้รับคำตอบว่าไม่รู้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในรั้วบ้านเดียวกันมาเป็น10 ปีแต่ไม่รู้เรื่องส่วนตัวกันละกันนะคะที่บ้านก็ให้คำแบบนี้แต่เราก็ไม่ได้ถามอะไรมากกว่านั้นต่อนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่เคยยุ่งกันเลยเรื่องส่วนตัว
เหรอ
อืมแล้วพี่หน่องเขาทำธุรกิจอะไรพี่เขาทำธุรกิจอะไร
มาก็ไม่เคยเจอแล้ว ตื่นมาก็ไม่เคยเจอเขาแล้ว
เหรอ10 กว่าปีนี่ไม่เคยเจอหน่องเลย
เขาทำ
หรือเขาเช้าเขาออก
จริงอ่ะ
กลับเขาก็กลับค่ำ
เอาเหรอ
เขาไปทำอะไรพี่
ทำงานนั่นแหละ
ปล่อยเงินกู้ไหม
มันพวกเขา
เออ
อ่า
มีปล่อยเงินกู้บางส่วนใช่ไหม
ไม่มีไม่รู้บอกว่าเรื่องส่วนตัวเขาไม่ได้รู้
เหรอแล้วการ
แล้วได้คุยกับเมียหน่องยังครับพอหลังหน่องเสียชีวิตอะครับพี่
ยัง
ยังเลย
ยังไม่ได้คุยเหรอครับ
อืม
อืม
น้องไปทำอะไรกับกำนันหนกที่ไปทำงานอ่ะเป็นคนรับเหมาหรือว่าเป็น
ไม่รู้ เขาบอกเรื่องส่วนตัวเขาไม่รู้ไม่
เหรอ
เขาเป็นลูกน้องของกำนันไหมครับ
น่ะเขาบอกเรื่องส่วนตัวเขา
คุณผู้ชมทีนี้ก็ต้องสอบถามภรรยาของนายหน่องนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ถามเชิงของความรู้สึกแต่ว่าตัวของภรรยาของนายหน่องเองเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเรื่องของการเสียชีวิตเพราะว่าสาเหตุที่ตัวของสามีลงมือยิงตำรวจเนี่ยไม่น่าจะใช่เรื่องส่วนตัว
ค่ะ
ก็คงจะเป็นการเกิดการต่อสู้กันนะคะส่วนที่กำนันนกบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับนายหน่องเพราะว่าก็เข้ามามอบตัวแล้วแล้วก็ยืนยันคำเดิมพร้อมกับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเรื่องนี้ตัวของภรรยาของนายหน่องก็บอกว่าพูดอะไรไม่ได้ค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาเคยเห็นกำนันนกมาที่บ้าน 2-3 ครั้งและช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาสามีก็จะไปทำงานที่บ้านของกำนันนกทุกวันแต่ไม่ได้บอกว่าไปทำอะไรเวลากำนันนกไปไหนสามีก็จะไปด้วยทุกครั้งนะคะ
ก็เรียกได้ว่าถือว่าสนิทกันระดับหนึ่งแต่ตัวกำนันนกเองตอนนี้ก็ยังบอกว่าไม่ได้สนิทกับนายหน่องนะก็ยังให้การปฏิเสธซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ
ค่ะ